สวัสดีค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของความหมายและประวัติความเป็นมาของการจัดการความรู้กันเลยนะคะ การจัดการความรู้นี่หมายถึง การสร้างและจัดกระบวนการร่วมกันของผู้ปฏิบัติงานในองค์กรนะคะ เพื่อที่จะสร้างและใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการทำงาน โดยการรวบรวมองค์ความรู้มาพัฒนาให้เป็นระบบ ให้ทุกคนได้เข้าถึงความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนสารสนเทศกัน เพื่อที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นผู้รู้และนำความรู้ไปปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยให้เพิ่มการบรรลุผลสำเร็จขององค์กร ทั้งนี้จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย 4 ประการไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือบรรลุเป้าหมายของงาน บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาคน บรรลุเป้าหมายการพัฒนาองค์กรไปเป็นองค์กรเรียนรู้ แล้วก็บรรลุความเป็นชุมชนเป็นหมู่คณะที่มีความเอื้ออาทรระหว่างกัน สำหรับความเป็นมาของการจัดการความรู้นั้นนะคะ นักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยจะจัดวิวัฒนาการการจัดการความรู้โดยอิงกับวิวัฒนาการของระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะ แบ่งยุคของการจัดการความรู้ออกเป็น 3 ยุค ยุคแรกก็คือยุคก่อนเซกินะคะ ซึ่งจะเน้นที่การนำระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายมาใช้ในการจัดการความรู้ มาใช้ในการ จัดการระบบข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อมาช่วยในการตัดสินใจในการดำเนินงาน แต่ว่าระบบสารสนเทศเหล่านั้นเนี่ยก็ยังแยกกันอยู่นะคะ ในช่วง กลางๆของยุคนี้เนี่ยมีองค์กรจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็มีการให้ คนจำนวนหนึ่งออกจากงาน ซึ่งทำให้ความรู้ขององค์กรเนี่ย หายไปกับคนเหล่านั้นด้วย เพราะฉะนั้นองค์กรจึงได้หันมาให้ความสนใจกับการจัดการความรู้ในองค์กรมากขึ้น โดยเฉพาะความรู้ที่เป็นประสบการณ์ของบุคคล เราก็เลยเริ่มรู้จักชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะ ยุคการจัดการความรู้ในยุคที่2นะคะที่เรียกว่ายุคเซกินะคะ มีแนวคิดว่า ความรู้นั้นสามารถจำแนกออกได้เป็น2ประเภทอย่างชัดเจนก็คือความรู้ชัดแจ้งกับความรู้ฝังลึก โดยใช้โมเดลการจัดการความรู้ที่ เรียกว่าเซกิในการอธิบาย การจัดการความรู้ของ องค์กรใน ช่วงนี้นะคะจะมุ่งเน้นที่คนเป็นหลักนะคะ การจัดการความรู้ในยุคที่ 3 ก็คือยุคหลังเซกิมีแนวคิดว่าความรู้เป็นเรื่องที่ซับซ้อน เขาก็จะให้ความสำคัญกับพฤติกรรมของมนุษย์โดยการร่วมมือประสานงานกันโดยใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสนับสนุน สำหรับการจัดการความรู้ในประเทศไทยนั้นนะคะก็มีการ แบ่งการจัดการความรู้ในประเทศไทยออกเป็น 3 ยุคเหมือนกันนะคะแต่ยุคแรกของการจัดการความรู้ในไทยนั้นจะเน้นการจัดการเนื้อหาและความรู้ชัดแจ้งโดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วย มีแนวคิดที่จะจัดตั้งศูนย์ความรู้มาทำหน้าที่บริหารจัดการความรู้ ซึ่งภาครัฐก็ตื่นตัวในการจัดการความรู้แล้วก็เกิดการจัดการความรู้เพื่อจัดการความรู้ขึ้นนะคะเพราะว่าในช่วงแรกนี้ เรายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการจัดการความรู้นะคะ ในยุคที่2นะคะ การจัดการความรู้ในไทยก็จะให้ความสำคัญกับการทำให้คนมาเชื่อมโยงกันแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กัน โดยใช้โมเดล ปลาทูเป็นแนวทางเบื้องต้นในการจัดการความรู้ เครื่องมือที่ใช้ในยุคนี้ก็คือชุมชนนักปฏิบัติ และที่สำหรับให้คนมาพบปะพูดคุยกันโดยมีเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือเสริม ยุคที่ 3 ของการจัดการความรู้ในประเทศไทยจะให้ความสำคัญกับความรู้ที่เป็นเลิศโดยเน้นความร่วมมือกันเพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ให้เกิดผลลัพธ์ เครื่องมือที่นำมาใช้ก็คือการเล่าเรื่องที่สำเร็จแล้วก็การทบทวนหลังปฏิบัติงาน สำหรับการจัดการความรู้ในยุคใหม่นั้น จะ คล้ายๆเดิมนะคะแต่ก็จะเน้นที่บุคคลเป้าหมายซึ่งมีความพร้อมหรือมีความต้องการ โดยจะทำให้ความรู้นั้นอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เพื่อที่ว่าบุคคลเป้าหมายสามารถที่จะเข้าถึงได้ตามเวลาที่เขาต้องการ แล้วก็ให้ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านสังคมออนไลน์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์มากขึ้นเพราะว่า สังคมออนไลน์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในยุคหลังๆนี้ จะมีอิทธิพลต่อคนมากขึ้นนะคะ โดยองค์กรจะต้องช่วยดูแลเรื่องความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัยของระบบด้วย สำหรับคราวหน้านะคะเราก็จะไปคุยกันในเรื่องขององค์ประกอบของการจัดการความรู้และหลักการจัดการความรู้นะคะสวัสดีค่ะ